สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโค้ชบอลอัปเดตข่าวฮอตรอบโลกลูกหนังกับสอราม ก่อนไปฟังข่าว ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับ กับ @SL24 เชียร์บอลให้สนุกการเงินมั่นคง แอดไลน์มาเลยนะครับที่ @SL24 การันตีโปรดีที่สุด CR7 โชว์โหด ล่าตะข่าย ให้ทัพฝอยทอง 18 ปี ติดต่อกัน cristiano ronaldo ครับทำประตูที่ 103 ให้กับทีมชาติโปรตุเกส และเป็นประตูแรกในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกทำให้ตอนนี้ครับ CR7 ยิงประตูให้ทีมชาติสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากอาลี ดาอีเพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อคืนครับโปรตุเกสบุกไปเอาชนะลักเซมเบิร์ก 3-1 โดยได้ประตูจากเดียโก โจต้า cristiano ronaldo และเจ้าพาวฮินยากอนคันเวส ส่งผลให้ทัพฝอยทองครับ ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A มี 7 คะแนนจาก 3 นัดเท่ากับเซอร์เบีย ซึ่งประตูนี้ครับทำให้โรนัลโด้เนี่ยตามหลังอาลี ดาอี กองหน้าทีมชาติอิหร่าน ที่ทำเอาไว้ 109 ประตู ในช่วงระหว่างปี 1993 ถึงปี 2006 พูดง่ายๆก็คือขาดอีกแค่ 6 ประตูครับ โรนัลโด้ก็จะทำสถิติเป็นดาวยิงสูงสุดในนามทีมชาติตลอดกาลเท่ากับดาอี และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในเกมนี้ครับก็คือเปโดเนโตปีกวัย 21 ปีของวูฟที่มีข่าวว่าทัพปีศาจแดงแมนยูเนี่ยให้ความสนใจ ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ 41 ครับ และโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น เนโต้มีโอกาสสัมผัสบอล 27 ครั้ง ครอสบอล 8 ครั้ง เอาชนะในการดวลแย่งบอล 2 ครั้ง สร้างโอกาส 2 ครั้ง และทำได้ 2 แอสซิสต์ครับ และจากสถิติครับของ CR7 ที่ทำประตูให้กับทีมชาติโปรตุเกส 18 ปีติดต่อกัน แม้ว่าอายุจะแตะหลัก 36 ปีเข้าไปแล้ว แต่เพชฌฆาตก็คือเพชฌฆาตครับ และโรนัลโด้แสดงให้เห็นมาตลอด ว่าเขาคือตัวจริง เรื่องการยิงประตู เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไง แสดงความเห็นได้เต็มที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามข่าวฮอตได้ใหม่ ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel โคตรบ้าบอล